คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังเรามาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับของเรื่องราวในธีมพระสันตะปาปาฟรังซิสท่านเป็นผู้นำพระศาสนาจักรคาทอลิกแน่นอนนะครับในมุมมองของคนทั่วไปนะครับก็อาจจะมองในเชิงการเมืองว่าพระองค์นั้นเป็นผู้นำรัฐเป็นผู้นำศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดบางคนก็อาจจะมองในเชิงผู้นำศาสนาบางคนก็อาจจะมองในเชิงผู้นำนักบวชมองได้หมดนะครับแต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญสูงสุดแล้วก็ต้องเข้าใจให้ชัดเจนและตรงกันก็คือว่าท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ พระสันตะปาฟรังซิสนะครับในยุคปัจจุบันหรือในโลกที่เรากำลังดำเนินไปอยู่ก็เลยอยากให้ชื่อตอนนี้ว่า Modern Pope พระสันตะปาต้องอยู่อย่างไรในยุคปัจจุบันหรือต้องสอนอย่างไรหรือว่าต้องเป็นแบบอย่างยังไงต้องมีการจัดการวางโครงสร้างหรือใดๆต่างๆอย่างไรนะครับก็เรามาดูกันนะครับผมอยากจะนำท่านผู้ฟังนะครับไปเห็นประเด็นต่างๆของอาจจะเป็นปัญหาอาจจะเป็นข้อจำกัดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสเองเนี่ยครับได้เผชิญกับเรื่องนี้แล้วก็ได้ตอบรับเรื่องนี้อย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นมุมมองเท่านั้นเองนะครับอาจจะไม่ถูกทั้งหมดแต่ว่าเป็นข้อคิดเห็นที่มาจากข้อมูลจริงนะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงของการอยู่ในพระศาสนาจักรคาทอลิกแล้วก็ทำเรื่องของสื่อมวลชนนะครับยุคสมัยของเราเป็นยุคที่เพศสภาพมีความหลากหลายนะครับเราคงต้องยอมรับนะครับแล้วก็ต้องอยู่ร่วมกันครับจึงมีคำว่า แอล จี บี ที บางทีก็มีเรื่อง คิว ด้วยนะครับผมเคยไปอบรมเด็กครับแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ว่ามีเพศอะไรบ้างนะครับในยุคสมัยของพวกเรานะครับผมก็คิดว่าอย่างเก่งก็สี่นะครับชายหญิงหรืออะไรต่างๆเด็กๆตอบว่ายี่สิบห้านะครับโอ้ผมสุดนะแบบอ่ะแล้วก็ให้เขาไล่ให้ฟังนะครับโอ้ก็เยอะจริงๆนะครับเขาก็มีมุมของเขานะครับแล้วก็ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับก็ไปดูตามแผงหนังสือมีหนังสือกลุ่มหนึ่งฮะที่มีจำนวนปกเยอะทีเดียวเขาเรียกว่านิยายวายแล้วก็รายการทีวีซีรีส์ไทยนี่แบบโห มีละครนะครับซึ่งเป็นละครหรือซีรีส์วายเหมือนกันนะครับบางช่องถึงขนาดว่าโอ้ถ้าขายได้นี่ฉันจัดเรื่องนี้เป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับก็เป็นเรื่องของเพศสภาพครับซึ่งแน่นอนนะครับก็ไม่ค่อยตรงนักกับคำสอนตั้งต้นของคริสตศาสนาที่บอกกับเราว่าเรามีสองเพศนะครับชายหญิงครับเรื่องนี้พระศาสนาจักรคาทอลิกโดยพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับขยับยังไงดีครับที่สุดแล้วพระองค์ก็ออกมาตรัสว่าเราต้องเคารพความเป็นบุคคลของเขาเราต้องรักเขาเราต้องอยู่ร่วมกันกับเขาไม่มองเขาว่าเป็นคนชั้นสองหรือว่าไม่มองเขาเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดอะไรต่างๆนะครับและที่สุดแล้วนะครับก็มีการอภิบาลอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าปัญหาหรือว่าข้อจำกัดหรือประเด็นเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของปัญหาหรือว่าอะไรอย่างที่เรามองเขาแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่ายังไงก็แล้วแต่ครับเราต้องอยู่บนโลกของความหลากหลายนี้และเป็นพิเศษเรื่องเพศสภาพนะครับแต่เรื่องของการแต่งงานในคนเพศเดียวกันหรืออะไรต่างๆก็คงต้องค่อยๆดูค่อยๆแกะเรื่องราวเหล่านี้ออกเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับประเด็นที่สองครับมุมมองเรื่องสิทธิและเสรีภาพนะครับแน่นอนว่าคนปัจจุบันนี้ก็ชอบพูดถึงสิทธิและเสรีภาพนะครับแล้วหลายๆครั้งเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ความเข้าใจเรื่องสิทธิและเสรีภาพเป็นเรื่องของตนเองเท่านั้นเองแต่ว่าก็ไม่เข้าใจคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเองนะครับก็ยังยืนยันถึงเรื่องราวที่เป็นความสำคัญของบุคคลนะครับพระองค์ให้สิทธิและเสรีภาพของการมีชีวิตอยู่การเป็นประชากรบนโลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของแรงงานข้ามชาติก็ดีการค้ามนุษย์หรือการที่ละเมิดสิทธิของบุคคลต่างๆมันมีสองมุมใหญ่ๆครับก็คือว่าการใช้สิทธิกับการถูกละเมิดสิทธิซึ่งตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าพระศาสนาจักรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็พยายามที่จะจัดการให้สิ่งเหล่านี้นะครับไปในเส้นทางที่เหมาะสมครับประเด็นที่สามมันก็ต่อเนื่องมาจากสิทธิและเสรีภาพความมีเสรีอะไรต่างๆก็จึงมีเรื่องราวของการทำแท้งเสรีบ้างนะครับการแจกถุงยางอนามัยฟรีคอนดัมบ้างอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วขัดแย้งกับคำสอนของศาสนาคริสต์ครับและผมก็เชื่อว่าขัดแย้งกับหลายๆศาสนาเหมือนกันนะครับผมค่อยๆค้นพบท่าทีแบบนี้ครับก็คือว่าเราคงต้องยืนยันสิ่งที่เราเชื่อแต่เมื่อมันไม่สามารถยืนยันในเชิงที่จะต้องถูกสรุปเป็นกฎหมายหรือไม่กฎหมายหรือใดๆต่างๆมันจะดำเนินไปไงเราต้องสอนคนของเรานะครับสมเด็จพระปาฟรังซิสนั่นเองก็เลยอาจจะไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ชัดเจนนะครับแต่หน่วยงานสังคมที่เราร่วมมือ Caritas Thailand กลุ่มเวชบุคคลหรือใดๆเนี่ยเห็นตรงกันนะครับว่าแม้ว่าโลกนะครับสังคมจะเปลี่ยนไปในลักษณะแบบเขาเรียกว่า กฎหมายทางโลกก็คือ civil law ใช่ไหมครับกฎหมายทางโลกอาจจะบอกแบบนี้ครับแต่กฎหมายทางธรรมก็คงต้องยืนยันเหมือนเดิมและสิ่งที่เราคุมได้ก็คือคนของเราโรงพยาบาลคาทอลิกหรือสิ่งที่เรามีโอกาสที่จะให้คำแนะนำเพราะที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเอาเฉพาะแค่การทำแท้งเสรีเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องของทำจ่ายตังค์ทำได้ลดจำนวนคนที่จะเป็นโรคหรืออะไรแต่มันเป็นเรื่องของตราบาปซึ่งเราคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าสมเด็จพระปาฟรังซิสในมุมศาสนาใดๆก็ตามเป็นเรื่องของการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณครับประเด็นที่สี่นะครับมีผู้นับถือศาสนาน้อยลงแน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีศาสนาอาจจะไม่ตอบโจทย์อาจจะไปกดขี่เขามากกว่าการที่จะให้เขารักษาความเชื่อนะครับอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะทำให้รู้สึกว่าแหมมันเยอะไปแล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์ชีวิตนะครับแต่เมื่อสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นพระสันตะปาครับมีเรื่องราวของจำนวนคนที่กลับมาวัดจากประเทศอเมริกาก็ดีนะครับจากทวีปยุโรปต่างๆผู้คนก็หันกลับมาที่จะมาเข้าวัดนะครับแต่แน่นอนนะครับคนที่นับถือศาสนาที่ลงว่าตัวเองเนี่ยมีศาสนาอาจจะมีน้อยลงก็จริงนะครับแต่ลึกๆก็ต้องถามใจกันว่า แล้วเขาเชื่ออะไร แล้วเขาเชื่อในสิ่งสูงสุดไหมแล้วสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบว่าคือศีลมหาสนิทคือบทสวดแบบคาทอลิกแต่เขายังเชื่อว่ามีพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในคริสตศาสนาเองก็พยายามทำความเข้าใจครับแล้วก็พยายามหาหนทางที่เหมาะสมเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฉุดรั้งดึงมือให้คนขึ้นสวรรค์ได้แต่เราสามารถบอกเขาได้และร่วมเดินทางไปกับเขาได้นะครับประเด็นที่ห้าครับปัญหาสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะครับทุกวันหรือประเทศไทยของเราเองครับก็จะได้ยินว่าอ้าวฝนตกอ้าวฤดูเป็นยังไงเนี่ย แล้วก็บางทีมาเฉยเลยนะครับน้ำท่วมเลยอันนี้ประเทศไทยก็มีผลกระทบแต่ทั่วโลกเนี่ยนะครับโอ้โหน่าเป็นห่วงกว่าครับสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสก็เป็นสมเด็จพระสันตะปาไม่กี่พระองค์นะครับน่าจะเป็นพระองค์แรกๆด้วยซ้ำไปที่เอาใจใส่เรื่องนี้และที่สุดก็มีสมณสารที่มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับในแวดวงทั่วๆไปด้วยนะครับก็คือเลาดาโตซีนะครับโลกทั้งผองเราเป็นพี่น้องกันนะครับเราต้องหยิบยื่นช่วยเหลือกันครับแต่ว่าไม่น่าแปลกใจครับถ้าเราฟังประเด็นนี้ตั้งแต่ต้นเพราะว่าพระองค์ก็จบวิทยาศาสตร์มาด้วยมีความน่าสนใจแล้วก็จริงๆแล้ววาติกันเองนะครับก็มีหน่วยงานที่ ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันไม่ได้แบบอะไรก็ศาสนาเทววิทยาอย่างเดียวนะครับแต่ครอบคลุมครับการเจริญชีวิตการใช้ชีวิตที่เหมาะสมด้วยนะครับ ประเด็นที่หกครับเราจะได้ยินว่าเมื่อสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นพระสันตะปานะครับก็ได้เชิญชวนครับพระคาร์ดินัลเก้าพระองค์ได้มาประชุมพูดคุยกันเพื่อปรับโครงสร้างของโรมันคูเรียนะครับหรือว่า สำนักงานกลางของวาติกันนะครับทำไมต้องปรับปรุงครับแน่นอนบางคนก็ตีความว่าโอ้ต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับแต่จริงๆแล้วองค์กรเมื่อยุคสมัยผ่านไปนะครับก็คงต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยตอบโจทย์แล้วก็สามารถที่จะเอื้ออวยประโยชน์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนั่นคือประเด็นที่สำคัญแต่ว่าโครงสร้างใหญ่ก็ต้องใช้เวลาที่สุดแล้วผมเชื่อว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็ได้ทำไปจนน่าจะสิ้นสุดโครงการหรือว่าการจัดการแล้วนะครับเห็นเอกสารออกมาเหมือนกันแต่ไงก็สุดแล้วแต่ครับในยุคสมัยของท่านท่านก็พยายามที่จะทำประเด็นนี้ครับประเด็นสุดท้ายครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับนั่นก็คือความแปดเปื้อนในพระศาสนาจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองก็ดีนะครับมีเรื่องของเอาเอกสารมานะครับแล้วก็เป็นเอกสารที่ดูเหมือนว่าเอกสารลับแล้วก็มาเผยแพร่ในเรื่องของการเงินการทองหรือว่าเรื่องของชายอบิวนะครับซึ่งคนของพระศาสนาจักรเองก็ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ครับท่าทีของสมเด็จพระสันตะปาเองนะครับหรือว่าการจัดการตรงนี้หลักคิดก็คือว่า เมื่อเราสูญเสียความไว้วางใจเมื่อศาสนาสูญเสียความไว้วางใจแล้วก็ไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้นะครับผู้คนก็จะถอยห่างครับสิ่งที่ต้องทำทันทีก็คือว่าต้องหาวิธีจัดการดูแลนะครับกลุ่มงานจึงเกิดขึ้นข้อมูลเอกสารจึงเกิดขึ้นความร่วมมือจึงเกิดขึ้นไม่เพียงเท่านั้นครับสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสเมื่อมีโอกาสได้พบเราเรียกว่าเหยื่อนะครับท่านก็ไปแสดงความเข้าใจแสดงความอยู่เป็นเพื่อนนะครับแล้วก็คงต้องขอโทษในสิ่งต่างๆที่พระศาสนาจักรได้ผิดพลาดนะครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าที่สุดแล้วแม้ว่าพระศาสนาจักรจะเป็นของพระเป็นเจ้าก็ตามแต่ก็ยังบริหารด้วยมนุษย์ที่อ่อนแอแต่เมื่อความผิดพลาดโดนชำระโดนแก้ไขอย่างตั้งใจนั่นคือสิ่งที่จะคืนความไว้วางใจศาสนาเมื่อหมดความไว้วางใจคงไม่น่าจะเป็นศาสนาที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สมเด็จพระสันตะปาเองก็ตรงตอบโจทย์ครับแล้วก็ทำให้เรื่องราวนั้นปรับตัวยืนอยู่กับยุคสมัยได้ที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพระองค์ท่านก็ประกาศ Synod สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม Walk Together ก้าวเดินไปด้วยกันด้วยการฟังเสียงของประชากรของพระเจ้าทุกๆคนยังไงครับการซีนอดแบบนี้ปกติจะเรียกสังฆราชทั่วโลกมาประชุมกันแต่ตอนนี้ปีนี้สามปีนี้ไม่นะครับท่านใช้วิธีให้เขาพูดคุยกันในระดับประเทศนะครับส่งเรื่องเข้ามาในระดับสภาพระสังฆราชของประเทศนั้นไปต่อที่ทวีปและที่สุดถึงจะไปซีนอดกันนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโชคดีที่ผมอยู่ในกระบวนการนั้นด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่ม Commission of Media ซึ่งก็พยายามที่จะเชิญชวนใน Commission ทั้งสี่ Commission เนี่ยครับพยายามเชิญชวนฆราวาสพระสงฆ์นักบวชจากทั่วโลกครับพระสังฆราชพระคาร์ดินัลด้วยร่วมงานกัน Walk Together ก้าวไปด้วยกันฟังกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่านี่คือท่าทีของการบริหารยุคสมัยที่จะเกิดขึ้นจากความหลากหลายจากปัญหา ที่เกิดขึ้นทั้งมุมใดก็ตามบนโลกใบนี้ครับและนี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในโลกปัจจุบันที่ต้องขับเคลื่อนไปภายใต้บรรยากาศต่างๆของความผันผวนปรวนแปรแต่สิ่งที่ยังยึดโยงให้เรา ก้าวไปต่อแล้วก็คุยกันได้ก็คือเรามีผู้นำทางจิตวิญญาณที่เรารู้สึกชื่นชมแล้วเรารู้สึกว่าท่านได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อโลกใบนี้เพื่อพระศาสนาจักรคาทอลิกด้วยนะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับตลอดทั้งเดือนเรื่องราวพระสันตะปาปาฟรังซิสเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจประทับใจอยู่ในใจวันนี้นำออกมาครับเพื่อจะได้แบ่งปันกันแล้วก็รู้จักท่านมากขึ้นนะครับแล้วก็จะพบว่าคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นเป็นคนที่จะใช้ชีวิตยังไงครับเพื่อเราแต่ละคนจะได้ลองกลับไปปรับใช้ในชีวิตของเราเพราะสิ่งที่ซ่อนไว้นั้นมีคุณค่ามีประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกๆวันของเราได้หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปครับเพื่อว่าจะได้นำอากาศบริสุทธิ์นั้นออกมาในสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับเดือนหน้าพบกับเรื่องราวดีๆกันใหม่นะครับสวัสดีครับ